อยากจะให้คุณผู้ชมรอฟังข่าวดีกันหน่อยเพราะคาดการณ์กันว่าตอนนี้กระทรวงการคลังเตรียมจะมีการหารือแล้วก็พูดคุยถึงมาตรการเยียวยาสำหรับการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ขณะที่นักวิชาการเองคาดการณ์นะครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์การระบาดของโควิดรอบใหม่นั้นยืดเยื้อจะทำให้เศรษฐกิจไทยทรุดหนักครับ จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อัตราผู้ติดเชื้อมีสูงนะครับประชาชนลดการเดินทางออกนอกบ้านจนส่งผลกระทบกับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าพอคนไม่ออกนอกบ้านก็ขายของได้น้อยลงครับ ขณะที่พนักงานและลูกจ้างจำนวนหนึ่งก็จะถูกปรับลดเวลาทำงานบางคนก็ถูกปลดออกไปเลยคนที่ถูกปรับลดเวลาทำงานรายได้ก็ลดลงเหมือนกันครับ
แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงพันเลย บางทียังไม่ถึงพันเลย เนี่ยไม่กี่ร้อย <laughs> จ้า
ตอนนี้คือรายได้หายไปเลย
หายไปเลย
ไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ไม่มีสักคนเลยเงียบมาก
การลดเวลาทำงานลงอะค่ะ จะ สลับกันมาทำงาน ค่ะ
ทำให้รายได้ลด
ใช่ค่ะรายได้ลดลง
แล้วผลต่อร้านเป็นไงบ้าง
ผลต่อร้านจะเป็นยอดขายจะลดลงค่ะ จะตกลงเยอะมาก
การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอก 3 ทำให้ขณะนี้บรรยากาศท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ขณะที่ผู้ประกอบการโรงแรมบางรายบอกว่าที่ผ่านมาได้เลิกจ้างพนักงานไปแล้วกว่า 60% เพื่อประคองธุรกิจ แต่มาเจอรอบนี้เนี่ยคาดว่าจะหนักกว่าเดิมอีกครับก็เลยอยากให้ภาครัฐใช้มาตรการเชิงรุกเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตได้โดยเร็วครับ
มันจบเร็วทุกอย่างมันจะฟื้นตัวเร็วนะครับในแง่ของความรู้สึก ของนักท่องเที่ยวเองความรู้สึกของพวกเราเองที่ใช้ชีวิต กันอย่างปกติมันก็จะกลับมาปกติเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าผมว่า มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้ถ้าเร็วมัน ก็เกิดการ return เร็ว
รายได้หลักของธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่มาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับคือในอดีตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่นี่ปีละกว่า 10 ล้านคนมีรายได้กว่า 100,000 ล้านบาท สำหรับการระบาดของโควิด -19 รอบนี้ผู้ประกอบการหลายรายบอกว่าถ้าเกิดมันรุนแรงและยาวนานเนี่ยอาจจะต้องเลิกจ้างพนักงานแล้วก็สุดท้ายต้องเลิกกิจการไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพูดถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอก 3 ที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมาก โดยคาดว่าจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยในระบบของเศรษฐกิจไทยลดลง 20-30% โดยสิ่งที่น่าจะประคองเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้ได้ก็คือการส่งออกครับแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะใช้วงเงินที่เหลืออยู่ประมาณ 240,000 ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกลางไตรมาสที่ 2 ผ่านโครงการต่างๆที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบ ประกอบกับการที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ภูเก็ตนะครับก็คาดการณ์กันว่าทั้งหมดนี้ถ้าเกิดทำกันได้ตามแผนก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยค่อยๆดีขึ้นในไตรมาสที่ 3 ครับ
การใช้จ่ายที่ลดน้อยลงจากระดับปัจจุบันเหลือนะครับเพียง 70-80% เนี่ยหรือหายไป 20-30% อาจจะหายไปนะครับ 40-50% ได้ ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดนะครับคือไม่ลดลงตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราก็จะมีตัวเลขของความเสียหายหนักขึ้น ก็อาจจะตกอยู่ที่ประมาณนะครับเดือนละประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าลากไปประมาณ3เดือนนะครับก็จะทำให้เรามีความเสียหายอาจจะสูงถึงประมาณ 600,000 ถึง 1 ล้านล้านบาท ซึ่งนั่นหมายความว่าปีนี้มีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยอาจจะกลับมาขยายตัวติดลบ
ก็สอดคล้องกับที่เราเคยสัมภาษณ์อาจารย์ธนวัฒน์ไว้นะครับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านเศรษฐพุฒิ สุทธิวาฒนฤพุทธเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยแบงก์ชาติคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะเติบโตได้ประมาณสัก 3% หรือว่า GDP เนี่ยประมาณสัก 3% นะครับแต่ว่าการระบาดระลอก3เนี่ยแหละครับมันโดนจุดอ่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยของเราพึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับคิดเป็น 11-12% ของ GDP ซึ่งภาคการท่องเที่ยวเมื่อโดนโควิดกระทบเข้าไปเนี่ยแหละครับเครื่องยนต์นี้ดับลงก็ทำให้เศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยจะฟื้นตัวช้าแล้วมันก็ไปส่งผลกระทบต่อเนื่องนะครับกับภาคแรงงานกับภาคการจ้างงาน ซึ่งเอาแค่การท่องเที่ยวนะครับแรงงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมีสูงถึง 20% ของการจ้างงานทั่วประเทศแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับมันเลยกระทบเขาก็เลยกังวลครับว่าจะส่งผลทำให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นครับเพราะว่าประชาชนไม่มีรายได้แล้ว เพราะมันไปกระทบการจ้างงานปุ๊บนี่คือรากหญ้าแล้วนะครับรากหญ้าเนี่ยกระทบปุ๊บมีปัญหาทันทีครับ ส่วนมาตรการสำคัญของวิกฤตในครั้งนี้คือการฉีดวัคซีนครับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีการฉีดวัคซีนช้าโอกาสสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก็เลยยังไม่เกิดขึ้นนะครับจากนี้ประเทศไทยก็คงต้องไปดูกันแล้วครับว่าแผนการเนี่ยจะทำยังไงดีที่จะทำให้เศรษฐกิจในวันข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวมากจนเกินไปไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วจะปรับเปลี่ยนไปรูปแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าพอมันกระทบทีเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าการที่เราพึ่งพาด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไปมันโดนทีมันล้มเลยนะครับ
ครับส่วนเรื่องการรอฟังข่าวดีนะครับหลายคนก็อยากจะได้ยินว่ารัฐบาลจะมีมาตรการเยียวยาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลาผู้อำนวยการสำนักงบประมาณบอกว่าคาดการณ์กันนะครับว่าในปีงบประมาณ 64 ยังมีงบประมาณเพียงพอสำหรับใช้เยียวยาและพยุงเศรษฐกิจ ซึ่งคณะรัฐมนตรีสามารถอนุมัติเพื่อนำเงินดังกล่าวมาใช้ได้เมื่อจำเป็น ส่วนมาตรการเยียวยาเพื่อดูแลประชาชนจากการระบาดของโควิดระลอก 3 คาดว่ากระทรวงการคลังจะเสนอต่อครม.ในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ